พัดลมโซล่าเซลล์นะครับของ Smart Tech พกพาได้ไปงานแคมปิ้งได้หรือเอาใช้ในบ้านได้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาท รวมจัดส่งให้ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ใครที่สนใจก็ทักแชทได้เลยนะครับ วันนี้มาในเรื่องชั่วโมงการใช้งานนะครับ ตัว product สินค้าเขาจะมีแผงไปให้ด้วย ยี่สิบห้า วัตต์ สายต่อแผงเนี่ยให้ไป ห้า เมตร ถือว่า standard เพียงพอในการใช้งาน เปิดใช้งานตรงนี้นะครับ ข้างหลังนะฮะ อันนี้สังเกตว่าเปิดได้เลยเพราะว่ามันมีแบตเตอรี่ในตัวนะฮะ เพิ่มความแรงลดความแรงได้นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่เต็มสามารถยกไปใช้ตรงไหนก็ได้นะครับ เอาไปใช้ที่ออฟฟิศก็ได้ เอาไปใช้แคมปิ้งก็ได้ ไปเถียงไร่เถียงนาได้หมดเลย ชั่วโมงการใช้งานได้กี่ชั่วโมง หลายคนถาม ผมแบ่งการใช้งานออกเป็น สาม แบบ หนึ่ง ใช้กลางวันอย่างเดียว สอง ใช้กลางคืนอย่างเดียว สาม ใช้ทั้งกลางวันและกลางคืน ถ้าใช้กลางวันอย่างเดียว พี่ต้องต่อเสียบชาร์จแผงไปด้วยแล้วแผงต้องวางในจุดที่ได้รับแดดดีทั้งวัน ใช้กลางวันอย่างเดียวพี่เปิดเบอร์ ห้า ถึงเบอร์ สิบสอง ได้เลย ความแรงมันมีตั้งแต่เบอร์ หนึ่ง ถึงเบอร์ สิบสอง ถ้าใช้กลางวันเนี่ยใช้เบอร์ ห้า ถึงเบอร์ สิบสอง เปิดได้เลยนะฮะ อันนี้เคสที่หนึ่ง เคสที่สอง ถ้าใช้กลางคืนอย่างเดียว กลางวันพี่ต้องชาร์จแบต ให้เต็มแผงเอาไว้จุด ที่ได้รับแดดดีทั้งวัน แต่ในช่วงพายุเข้าแบบนี้ไม่มีแดด อันนั้นก็ตามชั่วโมงการใช้งานตามแดดมันเลย มันอาจจะชาร์จไม่เต็ม ชาร์จเสร็จเราก็เอาไปใช้กลางคืน กลางคืนผมแนะนำความแรงที่ใช้ก็คือใช้เบอร์ ห้า ถึงเบอร์ เจ็ด ถ้าแบตเตอรี่เต็มอ่ะมันจะใช้ได้ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงเลย อันนี้ใช้กลางคืนอย่างเดียวนะ เคสที่สาม ใช้ทั้งกลางวันและกลางคืน บางคนเอาไปอยู่เถียงนา ก็ เสียบชาร์จกับแผงไปด้วยใช้ไปด้วย ย้ำแผงต้องได้รับแดดดีทั้งวัน และการใช้งานผมแนะนำให้เปิดเบอร์ ห้าถึงเจ็ด แค่นี้พอ เพราะว่ามันมีแบตเตอรี่ในตัวก็จริง แผง ยี่สิบห้า วัตต์เนี่ย พัดลมตัวนี้ขนาด สิบห้า วัตต์ พัดลมเอาไปกินแล้วถ้าเปิดสูงสุดพัดลมเอาไปกิน สิบห้า วัตต์ เหลืออีกแค่ สิบ วัตต์เท่านั้นเองที่ชาร์จแบตเตอรี่ มันเป็นการใช้ไปด้วยชาร์จไปด้วย เพราะฉะนั้นแนะนำอย่าเปิดเบอร์สุด ถ้าเราต้องการใช้ทั้งกลางวันและกลางคืน เราใช้สักเบอร์ ห้า ถึงเบอร์ เจ็ด แล้วกลางคืนก็เปิด เบอร์ ห้า ถึงเบอร์ เจ็ด ประมาณนี้ ส่วนจะดับกี่โมง อันนี้ก็แล้วแต่ว่าวันนั้นน่ะแดดดีหรือเปล่า ได้ชาร์จแบตดีหรือเปล่านะครับ ถ้าแดดดีปกติเปิดเบอร์ ห้า ถึงเบอร์ เจ็ด กลางวัน กลางคืนก็จะใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง เขาประกันให้ด้วย หนึ่ง ปี ตัวนี้ประกอบในประเทศไทย แบตเตอรี่ประกอบ แล้วก็ใส่เข้าไปประกอบใบพัดอะไรต่างๆในประเทศไทยนะครับ รับประกันให้ หนึ่ง ปี สองพันหนึ่งร้อย บาทครับผม ไม่มีเก็บปลายทาง หลายท่านสั่งไปใช้ หลายท่านสั่งไปถึง สอง ตัวก็มี ความแรงไม่เท่าพัดลมไฟบ้าน เพราะว่าพัดลมไฟบ้านเพราะอะไรครับ พัดลมไฟบ้าน สามสิบห้าถึงห้าสิบ วัตต์ แต่พัดลมตัวเนี้ยขนาด สิบห้า วัตต์ แต่มันช่วยได้เลยในสถานที่ไฟไม่ถึงเถียงนาไปแคมปิ้ง หรือช่วงไฟดับครับ ก็เอาไปเปิดในบ้านได้เลยนะครับ พัดลมตัวนี้ยังใช้ได้ สนใจครับผม ทักแชทได้เลยครับ